DSI เมื่อวานนี้เป็นที่เปิดเผย อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสั่งการให้กองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ เขาเรียกย่อๆว่ากองคดีฮั้วของ DSI ทำการสืบสวนกรณีบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดและบริษัทปรวีกนกก่อสร้างจำกัด
ค่ะ ซึ่งมีนายประวีณจันทร์คล้ายหรือว่ากำนันนกเป็นกรรมการบริษัทได้ประมูลงานโครงการของรัฐตั้งแต่ปี 58 จนถึงปัจจุบันมากกว่า 1,300 โครงการมูลค่ากว่า 7,000 ล้านบาทค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ตามข่าว ทาง DSI บอกว่าพบข้อมูลการประมูลก่อสร้างโครงสร้างทางหลวงแผ่นดิน
มีการกระทำผิดเข้าข่ายความผิด
อาจจะเข้าข่ายดีกว่า
อาจจะเข้าข่ายความผิดตามพรบความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐปี 42 ค่ะซึ่งก็จะอยู่ในอำนาจการสอบสวนของ DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ
หมายถึงเป็นกฎหมายเมื่อปี 42 กฎหมายฮั้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ ผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาหรือกองคดีฮั้วของ DSI ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์บอกเลยนะฮะ กรณีกำนันนกมีชื่อเป็นกรรมการบริษัทในบริษัทของนายประโยชน์จันคล้ายหรือผู้ใหญ่โยชน์บิดา
อันนี้เป็นบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด
กำลังเตรียมโอนย้ายมาให้กำนันนกเดิมเคยเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด ส่วนอีกบริษัทหนึ่งอันนี้กำนันนกโดยตรงเลย
เป็นเจ้าของกิจการเองเลยก็คือป.รวีกนกก่อสร้างจำกัดค่ะ
จากเหตุการณ์ ท่านบอกว่าความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นตลอดห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา รายงานข้อมูลที่ตรวจสอบพบไปยังอธิบดี DSI แล้วสั่งการให้ไปสืบสวนแล้วท่านผู้ชม หลังจากนี้ DSI จะตรวจสอบว่า2บริษัท รวมทั้ง2โครงการที่น่าสนใจมากๆเนี่ย
ก็ประกอบไปด้วยการประกวดราคาจ้างก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 375 สายตำบลลำลูกบัวบรรจบทางหลวง หมายเลข 346 เป็นของปีงบประมาณ 64 แล้วก็จะมีการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 375 สายดอนตูมถึงตำบลลำลูกบัวซึ่งบริษัทดังกล่าวประมูลได้เนี่ยมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการฮั้วประมูลอย่างไรบ้างหรือไม่แล้วถ้ามีการฮั้วประมูลจริงก็จะต้องไปดูต่อว่ามีพฤติการสมยอมราคากันอย่างไรได้งานโครงการมาด้วยวิธีไหนเป็นเหตุให้ DSI ออกหมายเรียกพยานค่ะก็จะประกอบไปด้วยรายชื่อผู้ที่ยื่นซองของทั้งสองโครงการข้างต้นประมาณ 65 บริษัท
ว่าทำไมซื้อซองแล้วไม่มาประมูล
ให้ เข้ามายื่นเอกสารชี้แจงและให้ปากคำว่าทำไมมีการยื่นซองแต่พอวันประมูล e-bidding เนี่ยกลับไม่เข้ามาดำเนินการ
แต่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งซึ่งเข้าใจว่ากำลังเป็นที่ติดตามก็คือโครงการที่เสนอราคาต่ำกว่าราคากลางประมาณ500ถึง100บาท 1,000 บาท
ค่ะ
แล้วบางที ต่ำกว่าคู่แข่งเล็กน้อยเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม